สวัสดีค่ะ เชฟ4ประตูนะคะ คันนี้เป็นเชฟโรเลตปี4ประตูปี 05 เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี common rail ตัว LT นะคะ รถสวยค่ะ พร้อมใช้นะคะ ราคาอยู่ที่ 158,000 บาทเท่านั้นนะคะ หล่อๆกันไปเลยค่ะ เชฟตา2ชั้นนะคะ แม็กสวยงามขอบ 18 เครื่องดีเกียร์ดีพร้อมใช้งานค่ะ ของแต่งได้ตามในรูปนี้ไปเลยนะคะ ภายในสวยสะอาดเบาะผ้าเดิมๆโรงงานไม่มีรอยฉีกขาด แอร์เย็นฉ่ำกระจกเป็นไฟฟ้าปรับข้างเป็นไฟฟ้านะคะ ใช้งานกันได้ปกติค่ะ ติดฟิล์มมาใหม่รอบคันเลยทีเดียวนะคะ สวยๆ เครื่องเสียงจอ2ดินพร้อมใช้งาน คอนโซลหน้าไม่มีรอยแตกนะคะ 158,000 บาทเป็นเจ้าของเชฟ4ประตูคันนี้ไปได้เลยนะคะ สนใจดูรถได้ที่ธัญบุรีคลอง9เส้นรังสิตนครนายก มีเบอร์โทรติดต่อผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ สามารถติดต่อเจรจากันได้โดยตรง เพื่อประโยชน์ท่านเองแนะนำให้ไปดูรถด้วยตนเองนะคะสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ